สวัสดีค่ะ ดิฉันสายใจพันแพง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเด่นเหล็ก ทำหน้าที่เป็นนจพ.และมีผู้ช่วยนจพ.อีกคนนึงนะคะ ก็คือคุณก้องฟ้ามาดีคารค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สำหรับหน่วยงานของเรานะคะ เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ทำหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ควบคุมโรค แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพ ทางด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก และก็งานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ หน่วยงานของเรามีผู้พิการหนึ่งคนก็คือคุณ Puittipong Chaiyapa เป็นผู้พิการด้านการเคลื่อนไหว ชื่อเล่นชื่อน้องโจมนะคะ สำหรับการพัฒนาผู้พิการของเรานั้น เราได้ส่งน้องไปร่วมประชุมอบรม ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทั้งระบบออนไลน์ และก็ระบบออนไซต์นะคะ ส่งเสริมให้การฝึกเสริมทักษะ การประยุกต์ใช้โดยการนำเสนอโดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ โดยทางหน่วยงานของเราเป็นผู้จ่ายค่าลงทะเบียนให้ และก็ส่งเสริมให้ออกปฏิบัติงานนอกพื้นที่ในชุมชนของเรา ก็คือไปเยี่ยมผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ผู้ติดบ้านติดเตียงร่วมกับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ เดิมเนี่ยรพสตของเรานะคะ ไม่มีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ทางเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สามสี่ คนก็ต้องทำหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลนะคะ ตรวจสอบข้อมูลเอง ส่งข้อมูลเอง ทำให้ข้อมูลที่เราส่งนะคะ บางทีก็ส่งไม่ทันเวลานะคะ ส่งล่าช้า ข้อมูลไม่ครบถ้วน ผลงานของเรานะคะ อยู่อันดับที่ห้าที่หกของอำเภอน้ำปาด แต่พอเรามีน้องโจมเข้ามาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลของเรานะคะ มีการ การให้บริการที่ครบถ้วนถูกต้อง ส่งข้อมูลครบถ้วนตรงเวลา แล้วก็ส่งเบิกเคลมกับสปสช.และก็สำนักงาน ประกันสังคมจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ผลงานของเรากลายเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอน้ำปาดนะคะ ส่งผลให้ เราได้รับรายได้จากการส่งเบิกเคลมเนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆของทางอำเภอของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะ น้องโจมยังได้ทำหน้าที่นะคะ ช่วยเป็นวิทยากรไปแนะนำ การบันทึกข้อมูลให้กับรพสตอื่นๆในอำเภอน้ำปาด เกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลทำยังไงให้บันทึกข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้อง แล้วก็ส่งตรงเวลา แล้วก็ส่งเบิกเคลมได้เงินมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ น้องยังทำหน้าที่ในการทำประชาสัมพันธ์วันเพจนะคะ การทำนำเสนอ ทำรูปเล่มสรุปผลงานนะคะ การทำนำเสนอเนี่ย สไลด์ที่ทำนำเสนอนะคะ สวยงามนะคะ เป็นที่ชื่นชมของผู้บริหารของอำเภอเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ น้องเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะสำหรับหน่วยงานของเราค่ะ ยินดีที่ได้รับน้องโจมมาทำงานกับเรานะคะ
สวัสดีครับ ผมนาย Puittipong Chaiyapa ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อนจะมีโอกาสได้ทำงาน ชีวิตของผมค่อนข้างเงียบเหงา ไม่มีรายได้ประจำ แทบไม่มีโอกาสออกไปใช้ชีวิตในสังคม และบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า แต่สิ่งที่ผมเฝ้าหามาตลอดไม่ใช่แค่เงินหรือความช่วยเหลือ ผมต้องการโอกาส โอกาสในการแสดงความสามารถ โอกาสที่คนอื่นจะมองเห็นในสิ่งที่ผมทำ วันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง ผมได้รับการจ้างงานผ่านการสนับสนุนของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน โรงพยาบาลกรุงเทพ ด้วยการประสานงานจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม จากคนที่ไม่มีงานไม่มีเป้าหมาย วันนี้ผมมีรายได้ที่มั่นคง ได้เรียนรู้งานด้านสาธารณสุข ได้บันทึกข้อมูล
สนับสนุน
งานเอกสารต่างๆจัดทำรูปเล่มวิชาการ
อะไรที่ปกติงบประมาณปกติไม่ได้
และมีส่วนช่วยให้หน่วยงานมี เค พี ไอ ที่สูงขึ้นในอำเภอน้ำปาด ผมได้ทำงานร่วมกับทีมที่ให้เกียรติผม และให้กำลังใจได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม ผมได้ช่วยเหลือผู้ป่วยและประชาชนที่มารับบริการ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีคุณค่า ผมพึ่งพาตัวเองได้ มีเงินเก็บออมเดือนละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท จากทั้งงานประจำและงานอาชีพเสริม สิ่งที่ผมได้รับไม่ใช่แค่รายได้ แต่มันคือความภาคภูมิใจ ความมั่นใจในตัวเอง ด้านสุขภาพผมก็ดีขึ้นมาก จากการออกกำลังกายเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะการเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมากขึ้น จากที่เคยต้องใช้ไม้ค้ำยัน วันนี้ผมสามารถเดินได้ด้วยตนเองโดยไม่ใช่ต้องใช้ไม้ ผมยิ้มแย้มแจ่มใส กล้าเข้าสังคมมากขึ้น และที่สำคัญมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชน การได้รับการจ้างงานเปลี่ยนชีวิตผมและครอบครัวให้ดีขึ้นมาก ผมภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ที่มีโอกาสช่วยผลักดันให้ผู้พิการคนอื่น ได้มีงานทำผ่านโครงการโมเดลวันละสิบบาทด้วย สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน โรงพยาบาลกรุงเทพ ที่ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองและได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ขอบคุณครับ